ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม ระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการพัสดุ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม สรุปสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง การพัสดุ หมายถึง การจัดทำเอง การซื้อ การจ้าง การจ้างที่ปรึกษา การจ้างออกแบบ และควบคุม การแลกเปลี่ยน การเช่า การควบคุม การจำหน่าย สอง พัสดุหมายถึง วัสดุ ครุภัณฑ์ ที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง รวมถึงอาคาร เช่น อาคารที่ทำการสนามกีฬา เสาธง รั้ว ท่อระบายน้ำ ถนน ประปา เครื่องปรับอากาศ ลิฟต์ เฟอร์นิเจอร์ สาม หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ หมายความว่า หัวหน้าหน่วยงานระดับกอง หรือเทียบเท่า ในสายงานพัสดุ หรือผู้ที่หัวหน้าส่วนแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่พัสดุหมายความว่า เจ้าหน้าที่ผู้ดำรงตำแหน่งเกี่ยวกับการพัสดุ หรือผู้ที่รักษา หรือผู้ที่หัวหน้าส่วนราชการให้มีหน้าที่หรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการพัสดุ ผู้มีอำนาจจะมอบหมายอำนาจเป็นหนังสือให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งใดก็ได้ โดยคำนึงถึงระดับตำแหน่ง หน้าที่และความรับผิดชอบด้วย มอบแล้วต้องรับมอบอำนาจนั้น จะมอบอำนาจต่อไม่ได้ เว้นแต่มอบอำนาจให้ ผวจ ผวจจะมอบให้รองผวจ หรือปลัดจังหวัดได้เมื่อมอบแล้วจะต้องส่งมอบหลักฐานให้กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังและสตง.ทราบทุกครั้ง สี่ บทกำหนดโทษ หนึ่ง มีเจตนาทุจริต เสียหายร้ายแรง ลงโทษอย่างต่ำ ปลดออก สอง กระทำเสียหายไม่ร้ายแรง ลงโทษอย่างต่ำ ให้ตัดเงินเดือน สาม กระทำไม่เป็นเหตุให้เสียหาย ให้ลงโทษภาคทัณฑ์ หรือว่ากล่าวตักเตือน โดยทำเป็นคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร ห้า คณะกรรมการว่าด้วยการพัสดุ กวพปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน มีผู้ทรงคุณวุฒิที่นายกแต่งตั้งไม่เกินห้าคน อยู่ในตำแหน่งคราวละสองปี หก การซื้อการจ้างมีหกวิธีคือ หนึ่ง วิธีตกลงราคาไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สอง วิธีสอบราคาเกิน หนึ่งแสน บาท แต่ไม่เกิน สองล้านบาท สาม วิธีประกวดราคาเกิน สองล้านบาท สี่ วิธีพิเศษ ห้า วิธีกรณีพิเศษ หก วิธีประมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมฉบับที่ หก พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เจ็ด การซื้อโดยวิธีพิเศษได้แก่ การซื้อครั้งหนึ่งมีราคาเกิน หนึ่งแสน บาท เฉพาะกรณีหนึ่งกรณีใด ดังนี้ หนึ่ง ขายทอดตลาดโดยส่วนราชการ สอง เป็นพัสดุที่ต้องซื้อเร่งด่วน สาม ใช้ในราชการลับ สี่ ต้องใช้พัสดุเพิ่มขึ้นในสถานการณ์ที่จำเป็นเร่งด่วน ต้องซื้อโดยตรงจากต่างประเทศ มีข้อจำกัดทางเทคนิคที่ต้องระบุยี่ห้อ รวมถึงอะไหล่ รถประจำตำแหน่ง และยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ ที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง ซึ่งต้องซื้อเฉพาะแห่ง ห้า ซื้อวิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล แปด การจ้างโดยวิธีพิเศษ วงเล็บ เกิน หนึ่งแสน บาท ได้แก่ หนึ่ง ต้องจ้างช่างฝีมือโดยเฉพาะ หรือมีความชำนาญเป็นพิเศษ เช่น ซ่อมเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ สอง ต้องซ่อมหรือถอดตรวจความชำรุดเสียหายก่อน สาม งานเร่งด่วน สี่ เป็นความลับ ห้า ต้องซื้อโดยตรงจากต่างประเทศ หก มีข้อจำกัดทางเทคนิคที่ต้องระบุยี่ห้อ รวมถึงอะไหล่ รถประจำตำแหน่ง และยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ เจ็ด ที่ดิน และสิ่งก่อสร้าง ซึ่งต้องซื้อเฉพาะแห่ง แปด ซื้อวิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล เก้า การจ้างโดยวิธีพิเศษ วงเล็บ เกิน หนึ่งแสน บาท ได้แก่ หนึ่ง ต้องจ้างช่างฝีมือโดยเฉพาะ หรือมีความชำนาญเป็นพิเศษ เช่น ซ่อมเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ สอง ต้องซ่อมหรือถอดตรวจความชำรุดเสียหายก่อน สาม งานเร่งด่วน สี่ เป็นความลับ ห้า ต้องจ้างเพิ่มในสถานการณ์ที่จำเป็นหรือเร่งด่วน หก จ้างโดยวิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล สิบ การซื้อหรือจ้างโดยวิธีตกลงราคาวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือการซื้อจ้างโดยวิธีพิเศษตามข้อ ยี่สิบสาม วงเล็บ สอง ข้อ ยี่สิบสี่ วงเล็บ สาม หรือเร่งด่วน เจ้าหน้าที่พัสดุหรือเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะทำรายงานเฉพาะรายการที่เห็นว่าจำเป็นก็ได้ สิบเอ็ด การซื้อหรือการจ้างโดยวิธีกรณีพิเศษ ได้แก่ การซื้อหรือจ้างจากส่วนราชการ หนึ่ง ผลิตพัสดุหรือทำงานจ้างนั่นเอง ซึ่งนายกรัฐมนตรีอนุมัติ สอง มีกฎหมายหรือมติครม.ให้ซื้อหรือจ้าง สิบสอง การซื้อหรือการจ้าง หัวหน้าส่วนราชการต้องแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วแต่กรณีดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการเปิดซองสอบราคา สอง คณะกรรมการรับและเปิดซองประกวดราคา สาม คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา สี่ คณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีพิเศษ ห้า คณะกรรมการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ หก คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ เจ็ด คณะกรรมการตรวจการจ้าง คณะกรรมการแต่ละคณะประกอบด้วยประธานหนึ่งคนและกรรมการอย่างน้อยสองคน วงเล็บปกติแต่งตั้งระดับสามขึ้นไป จะแต่งตั้งผู้ไม่เป็นข้าราชการเป็นกรรมการด้วยก็ได้ ถ้าประธานไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้แต่งตั้งผู้อื่นเป็นแทน วงเล็บเว้นแต่เมื่อถึงเวลาประธานยังไม่มาก็ให้เลือกกันเองเป็นประธานแทน สิบสาม การจ้างแต่ละครั้งหัวหน้าส่วนต้องแต่งตั้งผู้ควบคุมงานที่มีความรู้ความชำนาญด้านช่างโดยแต่งตั้งข้าราชการหรือลูกจ้างประจำก็ได้ ควรมีวุฒิตามที่ผู้ออกแบบเสนอ โดยปกติไม่ต่ำกว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพ สิบสี่ ห้ามแต่งตั้งกรรมการรับและเปิดซองประกวดราคา เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา ห้ามแต่งตั้งกรรมการเปิดซองสอบราคา หรือกรรมการพิจารณาผลเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ทุกคณะจะแต่งตั้งผู้ชำนาญการหรือผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการก็ได้ เว้นคณะกรรมการรับและเปิดซองประกวดราคา สิบห้า วงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะแต่งตั้งข้าราชการหรือลูกจ้างประจำ วงเล็บไม่ใช่ผู้จัดซื้อผู้จัดจ้าง คนหนึ่ง เป็นผู้ตรวจรับก็ได้ สิบหก วิธีตกลงราคา ให้เจ้าหน้าที่พัสดุติดต่อตกลงราคา แล้วให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุจัดซื้อจัดจ้างได้ในวงเงินที่หัวหน้าส่วนเห็นชอบ สิบเจ็ด วิธีสอบราคา อาจยื่นซองทางไปรษณีย์ได้ ผู้ยื่นซองต้องจ่าหน้าซองถึงประธานกรรมการ เปิดซองสอบราคา เจ้าหน้าที่พัสดุส่งประกาศถึงผู้มีอาชีพขาย สำหรับการสอบราคาในประเทศ ก่อนวันเปิดซองไม่น้อยกว่า สิบ วัน หรือไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน สำหรับการสอบราคานานาชาติ สิบแปด วิธีประกวดราคา ให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุรับผิดชอบควบคุมดูแล และจัดทำหลักฐาน เผยแพร่ข่าว และปิดประกาศตามกำหนด โดยให้เจ้าหน้าที่พัสดุดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปิดประกาศโดยเปิดเผย ณ ที่ทำการส่วนราชการนั้น สอง ส่งประกาศไปทางสถานีวิทยุกระจายเสียง หรือหนังสือพิมพ์ สาม ส่งให้กรมประชาสัมพันธ์ สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย สี่ ส่งไปศูนย์รวมข่าวของทางราชการ ห้า ส่งให้สตง.ต้องกระทำก่อนการให้หรือการขายเอกสารประกวดราคาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันทำการ การประกวดราคานานาชาติต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของแหล่งเงินกู้หรือแหล่งให้เงินช่วยเหลือ สิบเก้า การให้หรือขายเอกสารประกวดราคาต้องกระทำไม่น้อยกว่า เจ็ด วันทำการ และให้มีช่วงเวลาในการคำนวณราคาหลังปิดการให้หรือการขายจนก่อนถึงวันรับซองประกวดราคาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันทำการ เมื่อมีการยกเลิกการประกวดราคาให้ใช้เอกสารประกวดราคาครั้งก่อนเสนอใหม่ได้ การรับซองทางไปรษณีย์จะกระทำมิได้เว้นแต่การประกวดราคานานาชาติ เมื่อถึงวันรับซองประกวดราคาห้ามมิให้ร่นหรือเลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลารับและเปิดซองประกวดราคา ยี่สิบ หน้าที่คณะกรรมการรับและเปิดซองประกวดราคา หนึ่ง รับซอง ลงทะเบียนรับซอง ลงชื่อกำกับซอง บันทึกไว้ที่หน้าซองว่าเป็นของผู้ใด สอง ตรวจสอบหลักฐาน ซองร่วมกับเจ้าหน้าที่ การเงิน ออกใบรับ ถ้าไม่ถูกต้อง ให้บันทึกในใบรับ ถ้าหลักประกันซองเป็นหนังสือค้ำประกัน ให้ส่งสำเนาให้ธนาคาร หรือบริษัทเงินทุน สาม รับเอกสารหลักฐานต่างๆ พัสดุตัวอย่าง สี่ เมื่อพ้นกำหนดเวลารับซองแล้ว ห้ามรับซอง ห้า เปิดซองใบเสนอราคา อ่านแจ้งราคาทุกราย โดยเปิดเผยตามวันเวลาสถานที่ที่กำหนด กรรมการทุกคนลงลายมือ หก ส่งมอบใบเสนอราคาทั้งหมดในวันเดียวกัน ให้คณะกรรมการพิจารณาผล ยี่สิบเอ็ด หน้าที่คณะกรรมการพิจารณาประกวดราคา หนึ่ง ตรวจสอบคุณสมบัติผู้เสนอราคา เอกสาร แคตตาล็อก รูปแบบ สอง พิจารณาตามข้อหนึ่งที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ แล้วเสนอให้ซื้อหรือจ้าง รายเสนอราคาต่ำสุด ถ้าเสนอราคาเท่ากันหลายราย ให้ยื่นซองประกวดราคาใหม่ สาม ให้เสนอรายงานหรือความเห็นต่อหัวหน้าส่วนราชการผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ปกติถ้ามีผู้เสนอราคาถูกต้องเพียงรายเดียวให้เสนอยกเลิกการประกวด แต่ถ้าเห็นว่าไม่ยกเลิกก็ให้ดำเนินการต่อไป ยี่สิบสอง วิธีพิเศษ หัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่คณะกรรมการ เพื่อ หนึ่ง กรณีให้พัสดุขายทอดตลาดใช้วิธีเจรจาตกลงราคา สอง พัสดุที่ต้องซื้อเร่งด่วนให้เชิญผู้มีอาชีพขายโดยตรงมาเสนอราคาถึงพัสดุที่ใช้ในราชการลับ สาม ถ้าเป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อสอง สี่ พัสดุที่ซื้อไว้แล้วแต่มีความจำเป็นต้องใช้เพิ่มเติมในสถานการณ์ที่จำเป็นและเร่งด่วนให้เจรจากับผู้ขายรายเดิมที่ยังไม่สิ้นสุดระยะเวลาส่งมอบภายใต้เงื่อนไขที่ดีกว่าเดิมหรือเงื่อนไขเดิม ห้า พัสดุที่ซื้อโดยตรง